สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวไทยหวานระรื่นจะมาทำก๋วยเตี๋ยวแห้ง หมี่หยกของสุโขทัยนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะลวก เอ่อก็จะมี หมี่หยกนะคะสี่ก้อนของนำชัยนะคะ แล้วก็มีพริกป่นนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ กระเทียมเจียวนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะรสดีหนึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็อกไก่นะคะสองร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ถั่วฝักยาวสไลด์นะคะ สี่ฝักค่ะ แล้วก็ถั่วป่นนะคะ เอ่อ ถั่วป่นก็ประมาณเอ่อ ร้อยมิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ ผักชีนะคะหั่นเป็นใบๆนะนะคะ แล้วก็มะนาวมะนาว มะนาวหนึ่ง ครึ่งครึ่งลูกนะคะ แล้วก็น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ต้น หัวต้นหอมนะคะ ประมาณสองต้นนะคะ วิธีทำนะคะ ก็จะลวกนะคะ หมี่หยกนะคะ สี่ก้อนนะคะ ลวกนะคะลวกลงไปเลยนะคะ ลวกลงไปแล้วก็เดี๋ยวก็แช่น้ำเย็นนะคะ ลวกลงไปเลยนะคะ ให้สุกนิดนึงนะคะ แล้วก็เอาลงมาแช่น้ำเย็นนะคะ ลวกให้สุกนะคะ ลวกเส้นให้สุกค่ะ แล้วก็แช่เดี๋ยวลงไปแช่น้ำเย็นนะคะ มี หยกแห้งนะคะ สุโขทัยนะคะ วิธีทำนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ แล้วก็เอาไปแช่น้ำเย็นนะคะ ลวกได้ที่แล้วก็ปิดไฟนะคะ แล้วก็ลงไปแช่น้ำเย็น แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็ให้สะเด็ดน้ำ ทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ พอลวกก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ มีมีแห้งหยกนะคะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็เอาไปคลุกนะคะ อันนี้มี เอ่อมี มีหยกนะคะ ของนำชัยแล้วก็เอาไปคลุกนะคะ คลุกก็ไม่ให้ติดก็ใส่น้ำมัน น้ำมันไปนิดนึงนะคะ น้ำมันพืชไปนิดนึงนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปคลุกนะคะ คลุกแล้วก็ปรุงรสนะคะ ก็จะมี เอ่ออกไก่ อกไก่อบนะคะ ใส่ไปเลยค่ะสองร้อยมิลลิกรัมค่ะ แล้วก็มีกระเทียมนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กระเทียมเจียวนะคะใส่ลงไปเลย แล้วก็ปรุงรสนะคะ ปรุงรสไปเลยก็ แล้วเออแล้วก็ต้องลวกอันนี้ด้วยค่ะ ลวกไอ้ถั่วยาวนะคะ ลวกไปเลยค่ะ แล้วก็ปรุงรส ก็มีใส่น้ำมะนาวไปด้วยนะคะ น้ำมะนาว ครึ่งลูกนะคะ แล้วก็ปรุงไปเลยนะคะเพราะก๋วยเตี๋ยวแห้งต้องปรุงเลยปรุงไปเลยนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายแดงนะคะใส่ไปเลย แล้วก็รสดีนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะปรุงรส เอ่อจะไม่ใส่ถั่วงอกนะคะจะใส่ถั่วฝักยาวนะคะ แล้วก็ปรุง ด้วยพริกป่นด้วยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งสุโขทัยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยนะคะ แล้วก็ลวกเอ่อเอ่อ ถั่วฝักยาวนะคะ ให้สุกนะคะ ปรุงรสไปเลยนะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งเอ่อสุโขทัยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิดหวานหน่อยตามที่เรา ชอบนะคะ แล้วก็ใส่ น้ำปลานะคะ น้ำปลาสองช้อนโต๊ะให้ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกไทยด้วยนะคะ พริกไทยหนึ่งช้อนชาใส่ลงไปเลยค่ะ จะมีรสชาติเอ่อ สามรสนะคะเค็ม เปรี้ยวหน่อยนะคะ แล้วก็หวานนิดนึง แล้วก็เผ็ดนะคะ คลุกไปเลยนะคะ ช่วยมันเล็กไปหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่ แล้วก็ใส่ ถั่วฝักยาวลวกนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ น่าทานมากเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ ก็จัดใส่จานให้สวยงามนะคะ คลุกให้เข้ากันนะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งสุโขทัยค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ทำด้วยอกไก่นะคะ อกไก่อบนะคะ แต่ถ้าบางคนก็ใช้หมูหมูสับนะคะ แต่ครัวไทยใช้ไก่อบนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ แล้วก็ ใส่ถั่วคั่วลงไปด้วยค่ะ ประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เอ้สองช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็โรยต้นหอมนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต้นหอมหั่นนะคะ แล้วก็ผักชีนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักชีนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ครัวไทยได้ทำ ก๋วยเตี๋ยวแห้งสุโขทัยนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ ก๋วยเตี๋ยวแห้งสุโขทัยนะคะ จะมีรสชาติเค็มนิด หวานแล้วก็เผ็ดนะคะ ลักษณะอย่างนี้นะคะก๋วยเตี๋ยวแห้งสุโขทัยน่าทานมากเลยค่ะ ครัวไทยได้ทำเสร็จแล้วนะคะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ครัวไทยหวานระรื่นได้ทำก๋วยเตี๋ยวแห้งหยกสุโขทัยนะคะ ขอให้ เอฟ ซี ต่างประเทศและ เอฟ ซี ประเทศไทยให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ